กราบสวัสดีค่ะชื่อจารุณีสุขสวัสดิ์ค่ะมาอยู่ที่วัดโกมุตอยู่ขณะนี้เพื่อที่จะมาร่วมหล่อองค์พระนะคะเป็นครั้งที่ จริงๆเราหล่อกันหลายครั้งนะคะตั้งแต่ส่วนศีรษะแล้วก็ลำตัวท่านแล้ววันนี้เป็นวันหล่อที่ช่วงล่างช่วงหน้าตักนะคะและยังเหลืออีกหนึ่งวาระซึ่งก็อยากให้ทุกๆท่านตามข่าวกันเพราะว่าอีกวาระหนึ่งเนี่ยจะอยู่ตรง อุณาโลม ตรงพระองค์ท่านตรงเศียรนะคะซึ่งโหสำคัญมากเพราะเราจะใช้ทองแท้ตัวนี้เป็นทองแท้ทั้งหมดเลยในคราวหน้าแต่คราวนี้ก็มีคนเอาทองแท้มาร่วมในหลายๆฝ่ายเลยนะคะที่ทำหน้าตักทั้งหมดเลยมันรู้สึกอิ่มใจมากค่ะในหลายๆครั้งเพราะว่าเราได้เมื่อที่นี่มีงานวัดโกมุตมีงานจารุณีก็มา คนสงสัยว่าทำไมถึงมาบ่อยคือเราได้ทำกิจการ สติลยังฟาร์มนะคะมีฟาร์มเมลอนฝรั่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้เพราะฉะนั้น เมื่อวัดมีอะไรเนี่ยไม่เคยขาดค่ะก็โดยที่นำเพื่อนนำทุกคนที่รักท่าน เจ้าอาวาสนะคะท่านโกมุตท่านก็เมตตาไปให้เราทำสมาธิกันเป็นประจำท่านเมตตามากๆค่ะแล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ใฝ่ในธรรมนำไปแก้ปัญหาชีวิตประจำวันนำไปทำเป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นกิจกรรมกันของสงฆ์แล้วก็ทำให้มันเป็น ประโยชน์ในมวลหมู่ส่วนใหญ่นะคะเราก็ยินดีจริงๆเลยเชิญนะคะมีโอกาสวัดโกมุตพุทธมณฑลสาย3มีโอกาสมาร่วมทำบุญกันนะคะสาธุค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขค่ะมีแต่โชคลาภความเจริญนะคะสวัสดีค่ะ